ทางชมรมไม่ได้รับรู้เรื่องอะไรเป็นผู้ประกอบการเขาจัดผมเองมีความรู้สึกว่ามันมันมันก็ กระแสดราม่าช่วงนี้มันก็รุนแรงก็ไม่น่าจะเชิญมาครับ สวัสดีครับผมกำนันธนุพงษ์วงศ์วัชวันประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอพระแสง ครับเรื่องนี้ทราบข่าวเมื่อ เมื่อเมื่อประมาณหนึ่งทุ่ม ก็เลย ปรึกษากับไอ้ผู้ประกอบการโดยที่ทางชมรมไม่ได้รับรู้เรื่อง อ ได้เชิญพระ กาโตะมานะครับ ก็เลยปรึกษากันว่า วันนี้วันนี้วันนี้มีการประชุมตอนบ่ายสองขอให้ผู้ประกอบการ ยกเลิกพระกาโตะ ไม่ให้มาในงาน ที่จัดงานของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ
คือในส่วนของการเชิญก็คือผู้จัดการเชิญไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางชมรมใช่ไหม
ทางชมรมไม่ได้รับรู้เรื่องอะไรเป็นผู้ประกอบการเขาจัด ให้มาทางชมรมไม่ยอม
แล้วตัวกำนันเองเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับถ้าหากว่าเชิญพระกาโตะมาร่วมงานเนี่ย
ผมเองมีความรู้สึกว่ามันมันมันก็ กระแสดราม่าช่วงนี้มันก็รุนแรงก็ไม่น่าจะเชิญมาครับ
ในเบื้องต้นนะครับเราก็ ทางคณะสงฆ์ของเราเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับในการทำงานตรงนี้ ซึ่งทางคณะทีมงานของเราก็ต้องทำเนินดำเนินการไปตามขั้นตอนของระเบียบของคณะสงฆ์ นะครับ เบื้องต้นก็เก็บข้อมูลส่วนหนึ่งแล้วก็ ที่เหลือก็ต้องตั้งคณะกรรมการตรวจสอบว่า เรื่องนี้เป็นไปมันมาอย่างไรนะครับ แล้วก็ แต่ในตอนนี้เนี่ยคือเจ้าตัวหรือพระรูปดังกล่าวเนี่ยท่านไม่ได้อยู่ในพื้นที่ แต่ทางคณะสงฆ์เราเองหรือคณะทำงานของเจ้าคณะจังหวัดก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเก็บรวบรวมหลักฐานข้อมูลอยู่ตลอดเวลาที่มีการ โพสต์ลงในสื่อก็ดีหรือส่งมาเป็นการส่วนตัวก็ดีนะครับ ก็ เก็บรวบรวมข้อมูลอยู่ครับตอนนี้แล้วก็กำลังจะดำเนินการ ในส่วนของคณะสงฆ์ของเรา
ครับ ข้อครหาที่เกิดขึ้นกับกับพระรูปนั้นนะครับ เราจะเปิดรับอะไรได้บ้างไหมครับ ถ้ามีญาติโยมที่ประสงค์จะส่งเข้ามาเพื่อที่จะแจ้งหรือว่าจะชี้เบาะแส
ก็ ยินดีครับยินดีที่จะรับข้อมูลเข้ามาทั้งหมดครับเพราะว่าจะได้เป็นข้อมูลในการ ให้คณะกรรมการที่จะลงไปสอบสวนเนี่ยจะได้มีข้อมูลในการ สอบถามกับท่านว่าเรื่องนี้เป็นมาอย่างไรจริงหรือไม่อย่างไรนะครับก็ก็ยินดียินดีที่จะรับข้อมูลครับ
ครับ ครับทั้งพระชั้นผู้ใหญ่เนี่ยมีความกังวลในเรื่องนี้ไหมครับและก็มีข้อซักถามอะไรมาอย่าง ท่านบ้างครับ
ในความกังวลเนี่ยมันก็กระทบกระเทือนต่อภาพรวมนะครับคณะสงฆ์เราก็โดนในภาพรวมทีนี้ก็ ส่วนความเป็นห่วงเนี่ยพระผู้ใหญ่ท่านเป็นห่วงอยู่แล้วนะครับเมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นพระท่านข้างบนก็มีสอบถามด้วยความเป็นห่วงแต่ก็ท่านก็ให้กำลังใจพวกเราเนี่ยทำงานให้ถูกต้องนะครับให้ถูกต้องที่สุดไปตามหลักของระเบียบและกฎของคณะสงฆ์เรานะครับ ก็ตรงนี้ก็ไม่หนักใจในการทำงานสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เรามีทีมงานที่จะทำงานอยู่ตรงนี้นะครับ